เก็บผักกระโดน เนี่ย ผักกระโดน เก็บผักกระโดนไปไว้กินกับลาบจ้ะ เก็บผักกระโดน กำลังงาม กำลังป่ง โอ้ย ใบคือเป็นจั่งซี้เนาะ บัดนี้เนาะ ใบคือแมงลงบ่ น่าจะแม่นแมงลงอะ เอาอัน พี่น้องเบิ่ง ผักกระโดน แมงกินยอดก่อนละ เอายอดน้อยๆ จั่งซี้บ่ได้ มันฝาด